อีเวนท์ที่คุณเฝ้ารออยากเห็นพีพี กฤษฏ์อาบน้ำกลางห้าง
อ้าว
ก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างครับก็ดีใจมากๆที่ทาง Shower to Shower นะครับผมให้โอกาสพีได้ มาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
เตรียมตัวยังไงพีพี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ Shower to Shower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมไหม
สูตรสีเหลืองเพราะว่าส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้กลางห้างซ้อมไหม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหม
เขิน
เกินไหม
เขิน
อะไรนะ
เขินไหม
ไหมอาบน้ำกับห้าง
เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
ยังไง
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย แต่ข้างในไม่ธรรมดานะ
ข้างในเออไม่ธรรมดานะพี่
เซ็กซี่นะ
ความเซ็กซี่
มัน ก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
เป็นปลา
นะ
เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มันคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับผม
ใช่ไหม
พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกสวย
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำอะไร
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่ารักดีครับ
และคุณชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าด้วยของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาส ติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมา PPKritฏ์ ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
โอ้ยอย่า
จะเพิ่มกว่า
นับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อย
นับนิ้วหน่อยเร็ว
ปวดหัว
เท่าไหร่ละ
หลายคนคำนวณให้ว่าเกิน100 ล้านแล้วนะ
อ๋อ
นี่ต้องตัวเลขแบบ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหม
มันไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนอ่ะทำไมร้อน
ครับ
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่รับจ๊ะ
ก็หลายอย่างนะครับ ก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยรุ่นสร้างตัว
อ่า
จริงๆ 100 ล้านที่ว่าเนี่ย
ครับผม
เออ
จริงไหมคะ
ร้อย
จริงไหมจริงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอ่ะ
จำไม่ได้ ปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง
เอองั้นนะ
Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ
ที่รับ
reference สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
ยังมีอีกไหมคะ
อ๋อปวดหัว ก็ที่จริงก็ยังมีอีกครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า สินค้าที่เหลือจะที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างพี่พีรู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติเขาจะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเรามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆเหมือนกันนะ
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเชื่อมั่นแล้วมองเรา ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็มองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่แบบเหมือนแบบมองเรา เป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นมาอีกไหมแบบโหตัวนี้พีพีหรออะไรอย่างเงี้ย นะ
กำลังคิดอยู่กำลังคิด ก็มีครับก็มี รอติดตามแล้วกันครับ
มีเราเปิดตัวแบบกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
มีรอเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ
นับ
40,000 กว่าตัว
ใช่
ไวแล้วนะ
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พลาดหัวแล้วเนาะ
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวเลยเหรอ 40,000 ตัวเลยเหรอ
พาดหัวแล้วนะ พาดหัวแล้วนะ
ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้พี่ๆแบบร่วมงานกับพีพีเขาชื่นชมพีพีมากเป็นยังไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่
ผู้บริหาร
พี่ผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากที่ได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีเป็นไงบ้างเวลาฟังแล้ว
โอ้ปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริงๆแบบเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีนี้
เออเป็นปีทองแค่ครึ่งปีก็ทุกคน
คิดว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
ก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมอะในการแบบเอ้ย
อ่า
ปีนี้แบบ
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
สวดมนต์นิดหน่อย สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะ
เออ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
เยอะ
ๆก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
อ่า
ถามผู้จัดการเลยครับ
ถามผู้จัดการ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
present สินค้าที่
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
เออ
สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นไหมคะ
ไม่ ไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
ไม่ใช่สายนั้น
เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
และพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
เออ
อ๋อ
อ่ะโอเคนะโอเคครับ อุบปัดตอบไว้นานก็ได้ อ่ะถ่ายไปแล้วติดโมโนไปแล้ว
เออเปลี่ยนมุมมายิ่งกว่าเดี๋ยวนั่งกันนะ ได้จ้า
นะ ใช่พี่มันเป็น คนสวยมาก
ตรงนี้ครับ นี่นะครับ
ได้จ้าป๋า ครับป๋าหลบไปหน่อย ฝั่งนั้นหลบไปเลย
น้องเมย์ค่ะ
ติดยิ่งกว่า
เดี๋ยวรอพี่หัน
เราขยับ
ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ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 
ลูก วันศุกร์พี่จะเจอหนูอีกไหมเนี่ย